เนชั่นลีกใช้ภาพทีมลูกยางสาวไทยโปรโมตวีก 3 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือที่ดูแลแฟนเพจวอลเลย์บอลเวิลด์จัดการลงภาพหมู่ของทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยพร้อมข้อความเรากลับมาแล้ว ขณะที่การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกผ่านมาแล้ว 2 สัปดาห์และกำลังจะกลับมาแข่งขันกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 3 ระหว่างวันที่ 28 มิย3 กค ที่คาลการี แคนาดา และโซเฟีย บัลแกเรีย อีกทั้งยังถือเป็นสนามสุดท้ายของรอบคัดเลือก ซึ่งแฟนเพจวอลเลย์บอลเวิลด์มีการนำภาพทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ผ่านการแข่งขันมาแล้ว 2 สัปดาห์เตรียมไปลุยกันต่อสัปดาห์ที่ 3 เช่นกัน และมีลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายพร้อมข้อความว่าเรากลับมาแล้ว เพื่อโปรโมทการแข่งขันสัปดาห์ที่ 3 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 3 ที่ประเทศบัลแกเรีย วันพุธที่ 29 มิถุนายน 2565 เวลา 21 นาฬิกา ไทยพบเกาหลีใต้ถ่ายทอดสดช่อง GMM 25 วันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 เวลา 17:30 น.ไทยพบโดมินิกันถ่ายทอดสดช่อง GMM 25 วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม 2565 เวลา 20:30 น.บราซิลพบไทยถ่ายทอดสดช่องวัน HD 31 วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 เวลา 20:30 น.ไทยพบอิตาลีถ่ายทอดสดช่องวัน HD 31